กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เรามากันใน combo สาย support แต่จะไม่ใช่ support ที่แบบคอยแต่ช่วยเพื่อนนะครับผม support ครั้งนี้เป็น support ที่ถูกอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชม combo นะครับผมพี่อยากจะมาแนะนำกิจกรรมหนึ่งให้นะครับผมเป็นกิจกรรมแจกฟรีนะครับผมนี่เลยครับผมกิจกรรมแจกแผ่นเสียงปิมคุ้งนะครับผมก็ใครที่อยากได้แผ่นเสียงมาใช้แบบเฟี้ยวๆนะครับผมแบบแจกฟรีเลยนะครับผมกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผมจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเริ่มแล้วอย่าลืมเข้ามา login ให้ครบ 7 วันนะครับเราจะได้แผ่นเสียงปิมคุงเนี่ยมาใช้ฟรีๆเลยนะครับเอาไปกดกันแบบสวัสดีครับฟู่เฉียบเฉียบอะไรอย่างนี้เพียบเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามา login แล้วรับไปฟรีๆเลยนะฮะว่ากันด้วยเรื่องตำแหน่ง support นะผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาพจำว่าตำแหน่ง support เนี่ยต้องคอยช่วยเพื่อนต้องแบบเอา skill ที่คอยชุบเพื่อนเท่านั้นนะครับผมห้ามเอา skill อื่นไปนะถ้าไม่ใช่ skill ที่มันมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมนะผมต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะกดดันมากๆและ skill ที่เราเอาไปเนี่ยไม่สามารถช่วยเราได้เลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับคนที่เล่นตำแหน่ง support เนี่ยมีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ทักษะในการเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมคนที่ฟังอยู่ตอนนี้มีใครเล่นตำแหน่ง support กันบ้างรายงานตัวด้านล่างได้เลยนะครับเอาเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าตำแหน่ง support ที่ถูกอัปเกรดมาแล้วที่นักแข่งเขาใช้กันเนี่ยจะมี skill อะไรกันบ้างนะครับผม มาดูกันที่ skill แรกเลยครับ skill แรกนะครับผมเป็น skill ของไนรินะครับอันนี้เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะฮะเป็น skill ice wall แกร่งนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแค่ ice wall ทนทานเฉยๆนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับถูกปรับแต่งขึ้นมาแล้วนะครับผมความสามารถพิเศษของ skill นี้นะครับฟื้นฟู ice wall 150 หน่วยต่อวิเมื่อ ice wall โดนโจมตีเพื่อนในทีมนะครับผมในระยะ 5 เมตรหรือว่ารอบๆ ice wall ที่เราตั้งนะครับจะได้รับการฟื้นฟู HP 20 หน่วยต่อวินะครับสูงสุดเนี่ย40 หน่วยต่อผู้เล่นเลยเจ้า skill นี้นะครับค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับในช่วงที่แบบกำลังชลมุนชลเกกันนะครับเราตั้ง ice wall มาถ้าเกิดศัตรูยิงเรานะครับก็จะโดน ice wall นะครับเราเนี่ยก็จะได้การฮิวเลือดไปในตัวด้วยนะครับในจังหวะที่เราไม่ได้พันยาเนี่ยเราจะได้เลือดจากตรงนี้มาทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้แนะนำให้เอาไปด้วยนะครับมาต่อกันที่ skill ที่2ครับ skill ที่2เป็นของซานินะครับผมต้องบอกว่า skill นี้ก็ถูกปรับแต่งขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับผมความสามารถพิเศษของ skill นี้นะครับเมื่อกดใช้ skill นะครับจะได้รับค่าโล่ 50 หน่วยให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ 10 เมตรค่าโล่จะลดลงหลังจาก 5 วิและจะสามารถใช้ได้ใหม่อีกครั้ง cooldown แค่ 10 วิเองนะครับผม skill ของซานินี่ครับเป็น skill ติดตัวนะฮะจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดใช้ skill ที่เราเอามาด้วยนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ skill ที่ 3 เลยนะครับผม skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่ยอดฮิตเลยนะครับไม่ว่าจะทีมไหนเนี่ยก็ต้องมี skill นี้ติดไว้ในทีมแน่นอนนะครับผมเป็น skill ของโมโคนั่นเองนะครับผมความสามารถของโมโคเนี่ยผมจะทำการเปิดจุดของศัตรูที่เราโจมตีนะครับเป็นเวลา 5 วินะครับแต่ถ้าหากคุณผู้ชมทำการปลุกพลังของโมโคเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากที่เราโจมตีศัตรูไปนะครับแล้วจะหากศัตรูที่เราโจมตีมันเคลื่อนที่เนี่ยผมจะทำการเพิ่มระยะเวลาให้นานกว่าเดิมสูงสุดเนี่ย 6.5 วินาทีเลยนะครับก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะและยิ่งถ้าหากเราลง rank นะครับไม่มีการเปิดไมค์ในทีมเนี่ยเราสามารถใช้สกิลนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับเพื่อที่จะบอกตำแหน่งของศัตรูเนี่ยให้กับทีมเราได้รู้กันนะครับโดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องสื่อสารกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสกิลนี้ก็อย่าลืมเอาไปด้วยนะครับและมาถึงสกิลสุดท้ายของเราเนี่ยครับเป็นสกิลกดใช้นะครับผมเป็นสกิลของ A124 นะครับผมหรือว่า A124 นั่นเองนะครับเป็นสกิลที่แบบค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับตัวละครก็เฟี้ยวจัดเลยนะครับชื่อสกิลเนี่ยผมสนามแม่เหล็กนะฮะความสามารถของพิเศษของสกิลนี้นะครับความสามารถของพิเศษ ความสามารถพิเศษของสกิลนี้นะครับผมปล่อยสนามแม่เหล็กขนาด 8 เมตร ปิดกั้นการใช้สกิลของศัตรูทำความเสียหาย 25 หน่วย และหยุด cooldown สกิลเป็นระยะเวลา 20 วิ cooldown 75 วินะครับหยุด cooldown สกิลเนี่ยก็คือการที่เราปล่อยสกิลนี้ออกไปเนี่ยครับจะทำให้สกิลของศัตรูที่กำลัง cooldown อยู่เนี่ย หยุด cooldown เนี่ยผมก็สามารถเป็นการขัดจังหวะของสกิลของศัตรูได้นั่นเองนะครับสกิลของเราเนี่ยผมจะทำการ cooldown 75 วินะครับผมหรือว่า 1 นาทีกับอีก 15 วินั่นเองนะครับก็ถือว่า cooldown ไม่นานมากแล้วก็ไม่เร็วมากนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับผมเจ้าสกิลนี้นะครับหลังจากที่เราปล่อยไปนะครับจะทำการเปิดจุดนะครับผมก็คือเป็นคอมโบกับโมโคได้เลยนะครับถ้าเกิดมีศัตรูยืนอยู่หลังกำแพงหรือว่าในบ้าน 2-3 คนเนี่ยถ้าเกิดโดนสกิลเราเนี่ยผมก็จะเปิดจุดทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเล่นยากแต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเอาไปฝึกเล่นให้มันชินมือนะครับตอนปล่อยแรกๆเนี่ยมันอาจจะปล่อยสกิลนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเล็งยากนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไปลองเล่นดูแล้วนะครับช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับเพราะว่าใช้ทักษะเดียวกันกับการปาระเบิดก็จริงนะแต่ว่าระเบิดเนี่ยมันจะย้อยใช่ไหมครับแต่สกิลนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพุ่งตรงมากกว่านะครับมันจะเป็นแนวตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล็งนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาอาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยมายิงเราตอนที่เรากำลังเล็งก็ได้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปลองฝึกให้มันเข้ามือแล้วเราสามารถกดใช้ได้ทันทีเลยนะครับแบบไม่ต้องเสียเวลาเล็งเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับผมและนี่ก็คือคอมโบสายซัพพอร์ตที่มีการนำมาใช้ในการแข่งขัน Free Fire World Series ในปี 2023 นี้นะครับก็ถือว่าเป็นคอมโบซัพพอร์ตทีมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับบางทีมเนี่ยใช้สกิลกดใช้ของ A124 เนี่ยถึง 2 ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอยกให้สกิลคอมโบนี้ครับเป็นสกิลคอมโบสายซัพพอร์ตที่ดีที่สุดในปี 2023 เลยนะครับเอาเลยครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลาด้วยนะ จุ๊บๆ
Dominating. Unstoppable.